สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังเจ้าต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการผู้ว่าพบประชาชนประจำสัปดาห์นี้นะเจ้าเป็นรายการที่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังสามารถที่จะติดตามมาฟังได้กู้สถานีบ่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุหลักนะเจ้าสถานีวิทยุชุมชนแล้วก็เสียงตามสายของต่างศูนย์ดินต่างๆวันนี้สามารถตามนะเจ้ารู้ว่าสุดาดูงามรับทำหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าไปป้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเจ้าท่านผู้ว่าชูชาติกิลาแปงสวัสดีเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
สวัสดีครับคุณสุดาสาวแม่ต่ำนะครับท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาทุกท่านนะครับ
เจ้าช่วงของ ช่วงนี้นี่มีการเปลี่ยนแปลงของอากาศเยอะเลยนะเจ้า
ครับ ครับ
สามารถตามขอถามเรื่องแรกเลยเจ้าท่านผู้ว่าเจ้าการประชุมเชิงปฏิบัติการถ่ายทอดความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อบริหารจัดการน้ำเจ้าท่าน
ครับก็ได้จัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสที่1พฤษภาที่ผ่านมาที่ห้องประชุมภูคำยาวชั้น5ศาลากลางจังหวัดพะเยาของเรานะครับโดยทางจังหวัดได้รับการประสานงานจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรซึ่งเป็นองค์การมหาชน
เจ้า
ได้จัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการถ่ายทอดความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในประเด็นเรื่องติดตามสถานการณ์และสภาพอากาศเพื่อการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดพะเยาเฮา
เจ้า
ซึ่งในเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะว่ามีคำกล่าวว่าน้ำคือชีวิต
ค่ะ
นะครับเพราะคนเฮานี่ขาดอย่างอื่นขาดได้แต่ก็ขาดน้ำนี่ก็ร่างกายก็จะไม่สามารถมีชีวิตรอดได้นะครับก็เพื่อที่จะให้ผู้เข้าสัมมนาได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ตัวอย่างการดำเนินงานของศูนย์บริหารจัดการน้ำระดับจังหวัดการใช้ข้อมูลจากเว็บไซต์ของศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำสภาพอากาศแล้วก็สาธิตการใช้งานอุปกรณ์ติดตามสถานการณ์น้ำอัตโนมัติแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำสภาพอากาศจากแผนภาพต่างๆคือเป็นเรื่องที่จะต้องใช้ข้อมูลนั่นเอง
เจ้า เจ้า
นะครับเพราะว่าจากสถานการณ์ที่ผ่านมาแต่ก่อนนะครับเมื่อปีก่อนๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดในเพาะกรุงเทพที่เกิดขึ้นประมาณช่วงปี
อืม เจ้าเจ้า
2554 นะครับ
เจ้า
ทำให้ หลายๆหน่วยงานได้มีการกำหนดนโยบายที่จะต้องมีการดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังก็มีหน่วยงานที่เรียกว่าสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำการเกษตรองค์การมหาชนซึ่งมีท่านดร.รอยนจิตดอน
ค่ะ โอ้เจ้า
ท่านนี้คงจะเป็นที่รู้จักกันนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่มีความรู้เชี่ยวชาญในเรื่องระบบข้อมูลน้ำ
เจ้า อืม
การเกษตรเนี่ยนะครับ
เจ้าเจ้า
แล้วก็เป็นคนที่มีบทบาทในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพด้วยนะครับเป็นคณะทำงานของรัฐบาล
อืม เจ้าเจ้า
เพิ่นก็ได้ร่วมกับทางมูลนิธิอุทกพัฒน์ซึ่งเป็นมูลนิธิที่เกิดขึ้นหลังจากน้ำท่วมใหญ่
อืม
นะครับซึ่งมีดร.สุเมธตันติเวชกุลอย่างนี้นะครับเป็นประธานอย่างนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีดร.รอยบุญรัศมีเทศซึ่งรู้สึกจะเป็นน้องสาวของดร.รอยยนต์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ <laughs>
แต่เป็นแม่หญิงนะฮะ
เจ้า
เพิ่นก็นำทีมงานของเพิ่นมา ครับเพื่อมาให้ความรู้กับทางจังหวัดพะเยาเฮา
เจ้า
นะครับโดยทางจังหวัดเฮาก็ได้เชิญหน่วยงานต่างๆนะอำเภอทุกอำเภอทางเทศบาลอบต.อบจ.แล้วก็ภาคประชาชนได้มาร่วมรับการถ่ายทอดความรู้นะครับ ก็มีทั้ง ท่านดร.รอยนจิตดอนผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำการเกษตรองค์การมหาชนเนี่ยก็ได้
ค่ะ
อู้ถึงเรื่องบทบาทของท้องถิ่นในการบริหารจัดการน้ำซึ่งในวันสัมมนานั้นก็รู้สึกทางสวท.
อ๋อเจ้าใช่
พะเยาเฮาก็ได้ถ่ายทอดส่วนหนึ่งไปนะฮะ
เจ้าส่วนหนึ่ง
ฟังแล้วก็เป็นประโยชน์นะฮะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้เล่าให้ฟังถึงความจำเป็นในเรื่องของการที่จะต้องใช้ข้อมูลในการดูแลป้องกันแก้ไขปัญหา
เจ้า
ภัยธรรมชาติต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของน้ำ
อืม เจ้า
นะครับแล้วก็มีทางรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ชื่อนายวัฒนาผาทองนะครับ
อืม
แล้วก็หัวหน้าศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดแพร่
ค่ะ
นาย วิริศกวยปานิกแล้วก็ดร.รอยบุญรัศมีเทศนะครับเพิ่นก็ได้มาให้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆโดยเฉพาะที่จังหวัดแพร่เนี่ยเพิ่นได้มีการตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดแพร่แล้วเพราะแพร่นี่จะเจอปัญหาทุกปีเพราะว่าน้ำยมเนี่ยจะท่วมในหน้าฝนหน้าแล้งก็แล้งเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเพิ่นก็เดือดร้อนนักเพิ่นก็เลยต้องตื่นตัวเรื่องนี้นะครับ
อืม อ๋อ เจ้าเจ้า ไหล เจ้า เจ้า อืม เจ้า
เพิ่นก็มาถ่ายทอดถึงการแก้ไขปัญหาการ
อืม
บริหารจัดการน้ำของเพิ่น
เจ้า
ก็เฮาคงจะเอาตัวอย่างที่เพิ่นได้มาบอกเล่าเนี่ยมาจัดทำในพื้นที่จังหวัดพะเยาเฮาในโอกาสต่อไปนะครับ
อืม เจ้า
ก็มีการแนะนำเรื่องการใช้ข้อมูลเว็บไซต์ของศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศอย่างละเอียดบอกว่าจะเป็นข้อมูลเรื่องฝนเรื่องพายุซึ่งประเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนะบ้านเฮา
เจ้า
แรงมาก็ลึ่งก็ลึ่งฝนลมแห้งนะบางแห่งก็หลังคา
เอาละ เจ้า ไปละ
รูพังนะ ข้อมูลในเรื่องปริมาณระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองต่างๆการคาดการณ์ปริมาณฝนล่วงหน้า3วัน5วัน7 วัน
เจ้า อืมเจ้า
แล้วก็ตัวอย่างวิธีการรายงานสถานการณ์น้ำสภาพอากาศต่างๆนะครับแล้วก็การใช้อุปกรณ์ที่จะติดตามสถานการณ์น้ำโดยอัตโนมัตินะครับ
อ๋อ เจ้า อ๋อ
การติดตามสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศโดยนะครับจากแผนภูมิแผนภาพต่างๆเพื่อนก็มีวิธีการแนะนำการติดตั้งการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องนำมาศึกษานำมาติดตั้งและนำมาใช้ประโยชน์นะครับในการบริหารในการดูแลเรื่องน้ำให้มันเกิดประสิทธิภาพบ่ให้เกิดความสูญเสีย
เจ้า อืม เจ้าเจ้า เจ้า ค่ะ อืม
แล้วก็สามารถที่จะสนับสนุน
เจ้า
การดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชนต่างๆนะครับอันนี้ก็ได้มีการประชุมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จังหวัดพะเยาได้รับโอกาสดีที่ทำให้ได้รับรู้ได้เข้าใจแล้วก็จะได้นำมาพัฒนาในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำจังหวัดพะเยานะครับซึ่งมูลนิธิอุทกพัฒน์ก็ดีทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำการเกษตรองค์การมหาชนเนี่ยเปิ้นก็เข้ามาหลายเตื้อละโดยเฉพาะเรื่องกวานพะเยาเนี่ยเปิ้นก็ได้อู้ถึง
เจ้า เจ้า ค่ะ อื
แล้วก็มีข้อคิดที่ฟังแล้วก็ เปิดประโยชน์เพิ่นบอกว่า
เจ้า
เฉพาะกวานพะเยาเนี่ยถ้ามาแก้ไขปัญหานึกว่ามันตื้นมันเกินขุดลอกอย่างเดียวมันใช่เพิ่นบอกว่ามันเกิดจากตะกอน
เจ้า
เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกใช้ขุดลอกตรงนี้จะใช้วิธีเราไปดูตั้งแต่ต้นน้ำมามันน่าจะประหยัดงบประมาณก่ออย่างเนี้ยเพื่อนๆก็อู้ในแง่คิดหลายอย่างก็น่าคิดนะฮะ
โอ้ อืม เจ้าเจ้า <chuckles>
นะครับเพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันต้องมีการศึกษามีการวิเคราะห์เปรียบเทียบ
ค่ะ
นะครับความคุ้มค่าทางเลือกที่ประหยัด
อืม เจ้า
งบประมาณแต่ว่าเกิดประโยชน์ได้นักกว่าอย่างเนี้ยก็วันนั้นก็มีผู้มาร่วมรับฟังเป็นจำนวนนักเหมือนกันนะครับแล้วก็คิดว่าก็คงจะได้นำไปในการที่จะไปพัฒนานะครับการบริหารจัดการน้ำจังหวัดพะเยานะครับให้เกิดประโยชน์นักยิ่งขึ้นครับ
ค่ะนอกจากนั้นเจ้าวันที่1พฤษภาคมเป็นวันแรงงานแห่งชาติวันแรงงานแห่งชาติประจำปี57ของพะเยาเป็นใจได้ของเจ้าท่าน
ครับปีนี้ ก็จัดขึ้นแล้วก็ มีกิจกรรมพิเศษเกิดขึ้นควบคู่ไปด้วยนะฮะ
เจ้า
ในช่วงเช้านั้นก็จะ ได้มีการจัดพิธี ทำบุญทอดพระป่า
อืมเจ้า
นะครับที่วัดป่าแดงบุญนาคอำเภอเมืองพะเยานะครับแล้วก็ได้มีการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต
ค่ะ เจ้า
ของเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยานะฮะจากแรงงานผู้ที่ไปร่วมกิจกรรมนะฮะก็ได้ร่วมบริจาคผมก็ได้รับเชิญให้ไปเป็นประธาน
เจ้า อืม
ทอดพระป่าดังกล่าวร่วมกับ
เจ้า
ส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานและหน่วยงานต่างๆที่ไปร่วมนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ
อืม
พี่น้องแรงงานจาก
เจ้า
สถานประกอบการต่างๆนะครับในจังหวัดพะเยา
อืม
บริษัทห้างร้านใหญ่ๆเนี่ยที่เพิ่นมีบุคลากรมี
เจ้า นัก
นักๆเนี่ยเพิ่นก็จัดไปร่วม
อ๋อค่ะ
นะครับไปร่วมทำบุญเป็นการให้ความสำคัญในวันแรงงาน
ค่ะ
แล้วก็ได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ได้บริจาคโลหิตเพื่อเป็นการทำบุญทำกุศลทำทางหนึ่งพร้อมกันนั้นก็ผู้ไปร่วมงานโดยเฉพาะในส่วนของพนักงาน
ค่ะ
ทางแรงงานทั้งหลายก็ยังได้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ได้ช่วยกันเพี้ยววัดเพี้ยววา
อืม โอ้ดีเจ้าดี
ทำความสะอาดนะครับทำให้วัดก็เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะครับในภาคบ่ายก็มีการจัดกิจกรรมขึ้นที่สนามกลางเวียงเมืองพะเยานะครับมีการจัดนิทรรศการของหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน
เจ้า เจ้า โอ้ค่ะ
และก็ของชมรมเจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานของจังหวัดพะเยา
เจ้า
และที่สำคัญก็คือมีกิจกรรมพิเศษก็คือการจัด ชกมวยโลกกระทิงแดงวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดพะเยาขึ้นนะครับ
ค่ะ เจ้าโอ้ เจ้า
โดยมีคู่มวยสำคัญคือการชกป้องกันแชมป์มวยโลกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทพาบ้าระหว่างนบกระทิงแดงยิมแชมป์มวยโลกพาบ้าชาวไทย
เจ้า เจ้า
ชกกับเรนเรนปาซิกนาหินผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์นะครับซึ่งก็มีการถ่ายทอดสดทางไทยทีวี4ช่อง 3นะครับประมาณ2ชั่วโมงก็ทำให้กิจกรรมงานวันแรงงานแห่งชาติของจังหวัดพะเยาประจำปีนี้ได้มีโอกาสได้ถ่ายทอดไปยังผู้คน
หัน เจ้าเจ้า เจ้า
ทั่วประเทศผ่านการถ่ายทอดโทรทัศน์ก็โชคดีที่ว่า
อ่า
มีผู้สนับสนุน
อืม
โดยเฉพาะคุณหมอแสงหรือนายแพทย์ชัดชัยแสงสุริยฉัตรประธานกรรมการบริหารบริษัทแสงสุริยฉัตร
เจ้า
2002 จำกัดซึ่งเพิ่น
ผู้ผลิต
มีในเรื่องของธุรกิจด้านยาสมุนไพร
อ๋อเจ้า
นะครับแล้วก็มีศูนย์ขยายงานของเพิ่นในจังหวัดพะเยาด้วยเพิ่นเคยมาที่จังหวัดพะเยาเมื่อเดือนก่อนพุ่นนะครับ
อืม เจ้า
ได้มาอบรมให้ความรู้กับผู้ประกอบการธุรกิจด้านนี้นะครับแล้วก็พี่น้องจังหวัดพะเยาที่สนใจ
อ๋อ เจ้า
ผมก็ได้มีโอกาสไปพบปะร่วมกล่าวต้อนรับแล้วก็ได้อู้จากันเพิ่นก็ได้เสนอตัวที่จะให้การสนับสนุนจากจังหวัดพะเยาเฮานะครับทางหอการค้าจังหวัดพะเยานะครับโดยท่านประธานหัสนัยแก้วคุณแล้วก็ทางรองประธาน
ของยัง
หอการค้าจังหวัดพะเยานะฮะคุณสุรพลเต็มสวัสดิ์
อ๋อ <laughs> นึก
นะก็ได้หารือกับเพิ่น
ค่ะ
นะฮะว่าอยากจะให้ มีมวยที่จังหวัดพะเยาเพราะว่าทางด้านนั้นคุณหมอเสงนายแพทย์ชัดชัยเนี่ยเพิ่นสนับสนุนการจัดแข่งขันมวยอยู่หลายเทื่อนะเพิ่นก็เลย
อืม
รับอาสานะครับคือทางโปรโมเตอร์ชื่อดังระดับประเทศนะครับชื่อคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์เนี่ย
เจ้า อ๋อ
นำรายการมวยโลกมาจัดนะครับเขาก็เลยกำหนดจัดขึ้นในวันแรงงานแห่งชาตินะครับคือวันที่1พฤษภาคมนะครับก็ทำให้งานวันแรงงานแห่งชาติของจังหวัดพะเยาในปีนี้ก็คึกคักนะครับที่มีกิจกรรมพิเศษขึ้นมีการถ่ายทอดแล้วก็มีมวยหลายคู่ทั้งมวยสากล
เจ้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
4-5 คู่มวยไทยแถม7คู่นะครับซึ่งตอนแรกก็มีความวิตกกังวลอยู่เหมือนกันว่ามัน
เจ้า ฝนตก
อากาศร้อนตอนบ่ายแล้วก็แรงๆมาก็ฝนจะตกเป็นฝนลมก็โชคดีว่าผ่านพ้นไปได้ดี
นักมวยเพลียเลย เจ้า
พอมวยคู่สุดท้ายเสร็จเรียบร้อยฝนก็มาพอดี <laughs> ก็ต้องขอบคุณส่วนราชการต่างๆหน่วยงานต่างๆที่ได้ร่วมมือกันสนับสนุนให้งานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดพะเยาในปีนี้ได้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยและยิ่งใหญ่เป็นที่
เจ้า
พึงพอใจแล้วก็สร้างความสุขให้คนพะเยาพอสมควรนะครับโดยเฉพาะทางหอการค้าจังหวัดพะเยาที่มีคุณหัสนัยแก้วคุณเป็นประธานคุณสุวรรณเต็มสวัสดิ์เป็นรองประธานแล้วก็มีคณะกรรมการหลายๆท่านนะครับมาช่วยดูแลต้อนรับมาช่วยเตรียมการเตรียมงานขอบคุณทางนายกอบจ.พะเยานายกฤทธิ์รุณสิริ
เจ้า เจ้า เจ้า
ก็เป็นประธานที่ปรึกษาการแข่งขันมวยโลกครั้งนี้สนับสนุนในเรื่องเกี่ยวกับการจัดสถานที่
เจ้า ค่ะ
เรื่องเต็นท์เรื่องเก้าอี้เรื่องเวทีทั้งหลายก็ช่วยกันนะฮะ
อืม เจ้า
ก็มีพี่น้องชาวพะเยาก็ให้ความสนใจไปชมกันนะครับครับข้างอันนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ดีแถมครั้งหนึ่งครับ
เจ้าก็เลยยังคือพะเยาเป็นที่ฮู้จักของหลายๆคนนะเจ้าสมัยตามก็เลยจางจะเรียนถามท่านผู้ว่าถึงอันโครงการจัดการความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวนะเจ้ารองรับนักท่องเที่ยวทางภาคเหนือตอนบนเจ้าท่าน
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นแถมเรื่องหนึ่งนะครับที่เราได้รับโอกาสอันดีเป็นความร่วมมือกันนะครับของกระทรวงมหาดไทยกับกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนคือทั้งเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านแม่ฮ่องสอนพะเยาเฮานะได้จัดโครงการจัดการความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดใหม่
เจ้า
ในเขตพื้นที่ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนเฮานะเปิ้นก็ได้เดินทางไปเปิดการ ประชุม นะครับให้ความรู้ในเรื่องดังกล่าวนะครับในจังหวัดต่างๆส่วนในส่วนของจังหวัดพะเยาก็มาดำเนินการเมื่อวันศุกร์ที่2พฤษภาคมนะครับที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์นะครับโดยคณะของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะเป็นทีมงานสำนักบริการทางวิชาการซึ่งมีนักวิจัยหลายฝ่ายทั้งเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของด้านท่องเที่ยว
ค่ะ อืมเจ้า เจ้า ค่ะ
ทั้งในด้านของหลายๆฝ่ายนะฮะผมก็ได้ไปกล่าวเปิดแล้วก็ได้ให้ข้อมูลต่างๆในส่วนของพื้นที่จังหวัดพะเยานะครับในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ค่ะ อืมเจ้า
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้รับฟังแนวความคิดต่างๆของทางทีมวิทยากรที่เปิ้นได้มาชี้แจงโครงการได้ให้
อืม
ข้อคิดเห็นในเรื่องของศักยภาพการท่องเที่ยวที่สำคัญที่ผมได้ฟังแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ความจริงก็ใช่เป็นความรู้ใหม่อย่าง
เจ้า ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเป็นความรู้ที่เราฟังแล้วก็ต้องยอมรับความเป็นจริงในปัจจุบันโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการท่องเที่ยวเพิ่นบอกว่า
เจ้า อืม
มีกลุ่มนักท่องเที่ยวใหม่
อืม
เป็นกลุ่มเพิ่นฮ้องว่าอย่างไร Solomo
กลุ่มโซโมนี่โซโลโมนี่หมายถึง <chuckles>
Solomo
เจ้า
SOLOMO
โซโลโม
นะครับเป็นกลุ่มท่องเที่ยวที่ชอบแบบ
อ๋อแบกเป้แอลมเจกา
แบบใช่ฮะหมายถึงชอบท่องเที่ยวแบบง่ายๆ
มาใจนะ เชิงนิเวศ
แบบง่ายๆบ่ใช่ฮะแบบง่ายๆดูจากข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต
อ๋อกินข้าวแกงยังเฮานี่แหละเจ้า มาใจกัน อ๋อ ค่ะอ๋อเสิร์ชดูเจ้า
จาก Facebook search ดู
เจ้า
อย่างใครไปแอ่วที่ไหนไปดูดอยที่ไหนไม่แอ่วพะเยาหันกว้านพะเยางามจุดชมวิวงาม
อ่า ค่ะ มาแอล
ถ่ายรูปแล้วก็แชร์เข้าไป
อ๋อ เจ้า
ไอ้คนที่กดภาพดูเนี่ยก็จะเกิดความอยากมา
อ๋ออยากมาเจ้าเจ้าอ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ มันเป็นเทรนด์เป็นแนวโน้มใหม่ของนักท่องเที่ยวคนรุ่นใหม่
เจ้าก็เลยห้องโซโลโม <chuckles> เจ้า
นะครับแล้วก็มาก็บ่จำเป็นต้องยุ่งยากอย่างเขาเปิดอินเทอร์เน็ตดูเปิด
เจ้า
Facebook ดูเปิดไลน์ดูแล้วก็เขาก็สามารถที่จะมาทันทีแต่ว่าข้อสำคัญต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกเขา
อ๋อ อ๋อ เจ้า
เช่น Wi-Fi
อ๋อเจ้า
จะต้องมี
เป็นหลักเลย
ระบบป้อนข้อมูลของเขาง่ายๆการพักอาจจะพักโรงแรมที่ราคาแบบแพง
ค่ะ อืม
ง่ายๆอย่างโรงแรมอย่างบูติก
เหมือน อ๋อเหมือนเกสต์เฮาส์อย่างเงี้ยเจ้าน่ะ
โรงแร มใหม่ๆ
เจ้า
คือนักท่องเที่ยว รุ่นใหม่ๆกลุ่มตลาดใหม่นี่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่จะสนองความสุขตัวเอง
ค่ะ อืม
แบบง่ายๆแล้วก็แอวได้
เจ้า
วันเดียวแอวได้สบายๆกินง่ายอยู่ง่าย
ปิกได้เลย เจ้า
บ่มีพิธีรีตองเท่าใดนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มันใช่เลยอ่ะ
มา <chuckles>
ในยุคปัจจุบัน
เจ้า เจ้า
นะโดยพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยถ้าเราได้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้เราก็สามารถทำให้ผู้ประกอบการเช่นที่พักร้านอาหาร
ค่ะ อืมเจ้า เจ้า
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็จะต้องเตรียมการโดยเฉพาะยิ่งเตรียมในเรื่องระบบ
อืม ค่ะ
สื่อสารของเขาข้อมูลของเขาเช่นอาจจะมีระบบ
ค่ะ
call center
เจ้า
แนะนำแหล่งท่องเที่ยว
เจ้า
หรือว่าสิ่งที่เขาต้องการเช่นเวลาเขาได้รับปัญหาเนี่ยเขาจะต้อง คำตอบเขา
อืม
โรงพยาบาลอยู่ไหนไปรษณีย์อยู่ไหนหรือว่าร้านอาหารง่ายๆ
อ๋อบอกเขาได้เจ้า
ร้านกาแฟเขาบอกร้านกาแฟบ่ต้องลำก็ได้
อ๋อขอเขาเป็นกาแฟด้วยน่ะ
นะฮะ ขอให้มีที่ที่เขาพักผ่อนเพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสที่จะ
อ๋อ <chuckles>
ใช้เวลาที่จะส่งสาร
เจ้า
สื่อสารมี Wi-Fi ให้เขาอย่างเงี้ยมีเน็ตให้เขาอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะคนรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้ก็ฟังแล้วก็เข้าท่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องปรับกลยุทธ์
เออ อืม เจ้า อ๋อ ค่ะ
ในการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเหมือนกัน
ค่ะ
เขาไม่ใช่ว่าก็เนี่ยจะได้ก็เนี่ยอย่างนั้นเดี๋ยวคนรุ่นใหม่มันพฤติกรรม
<chuckles> ต้องปรับ เจ้า
ของนักท่องเที่ยวของคนเรามันเปลี่ยนตามยุคตามสมัย
อืมค่ะ
นะอย่างถึงวันในอาหารทุกคนพกโทรศัพท์เล่นไฟพกโทรศัพท์คนเครื่องสองเครื่อง
เล่น LINE เล่นเฟซ <chuckles>
ก้มหน้าพอกัน
เจ้า
นะครับมันมีหลายเรื่องที่น่าสนใจ
จ้ะ
ฟังดูแล้วก็ได้ประโยชน์และเพิ่นก็มีการแบ่งกลุ่มแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับก็หันมีทั้งผู้ประกอบการทั้งร้านค้าทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจท่องเที่ยวของที่ระลึกต่างๆก็ไปกันหลายนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนอย่างกันนะครับแล้วก็จังหวัดพะเยาเฮานั่นโดยทีมงานจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพิ่นก็ยอมรับว่าเป็นเมืองหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องท่องเที่ยวมีหลายอย่างทั้งกวานพะเยาทั้งแหล่งท่องเที่ยวทั้งธรรมชาติวัดวาอารามแล้วก็อย่างต่างที่สามารถพัฒนาได้โดยเฉพาะเรามีชายแดนโดย
อา เจ้า อืม เจ้า เจ้า
ทางด้านบ้านหวกแล้วก็ต่อไปในอนาคตการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านมันก็จะมีนักยิ่งขึ้นนะครับเพราะนั้นเพิ่นก็มาให้ความแนะนำความรู้ในการที่จะเตรียมการนะครับในการ กำหนด แนวทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ประเมินความพร้อมว่าสิ่งเหล่านี้เรามีหรือยังถ้าบ่มีเราก็ต้องเตรียมการ
ค่ะ
นะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดใหม่แล้วก็
ค่ะ
ในด้านการท่องเที่ยวเราจะได้รับประโยชน์นะครับมีรายได้เข้า
อืม
ท้องที่ท้องถิ่นเรา
ค่ะมาปิดท้ายรายการผู้ว่าผู้ประชาชนประจำสัปดาห์นี้กับอันการมอบทุนเข้ากองทุนช่วยเหลือเจ้านาเจ้าท่าน
ครับก็เป็นเรื่องที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่นำเงินมาชำระค่าข้าวเปลือกให้กับเกษตรกรชาวนาที่เข้าโครงการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่เข้าโครงการรับจำนำอย่างนี้นะครับซึ่งก็ยังมีปัญหาการจ่ายในภาพรวมของทั้งประเทศอยู่เฉพาะจังหวัดพะเยาเฮานั้น
ค่ะ
มีการจ่ายไปแล้วประมาณ 1,800 ล้านบาทนะค้างประมาณ 1,400 ก็ได้มีการเปิดกองทุนช่วยเหลือชาวนาขึ้นก็ได้มีการรับเงินช่วยเหลือนะครับไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับทั้งบริจาคให้บดายนะครับ
โอ้ค่ะ เจ้า
อันที่2เปิดบัญชีโดยบ่คิดดอกเบี้ยอันที่3เปิดบัญชีแต่ว่าฮับดอกเบี้ยส่วนหนึ่งแต่มีเงื่อนเวลาที่จะต้องถอนคืนกี่เดือนอย่างนี้นะครับตามโครงการ
ค่ะ อ๋อมี3 รูปแบบ เจ้า อ๋อ
ก็ได้มีการรับมอบเงินกองทุนดังกล่าวครั้งที่2นะที่โรงแรมเกตเวย์เมื่อวันศุกร์ที่2ตะวานะครับโดยผมเป็นประธานโดยมีผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่จากธกส.กรุงเทพแล้วก็ผู้อำนวยการฝ่ายจากธกส.ภาคเหนือเชียงใหม่ก็มาร่วมแล้วก็ผู้อำนวยการธกส.พะเยาก็เป็นผู้กล่าวรายงานต่างๆมีปรากฏว่ามีผู้มาร่วมมอบเงินนะในกองทุนนี้โอ้ประสบความสำเร็จมากมาย
ค่ะ เจ้า นักก็ค่ะ เจ้า
นะครับ ได้ถึง104 ล้าน
โหนักเลย
100,000 บาทนะครับโอ้มี
<laughs> เจ้า นี่เฉพาะของพะเยาเจ้า
ใช่ครับมีทางนายกอบจ
เจ้า
พะเยาก็รู้สึกจะเอาเข้าบัญชีเป็นเงินหลวงนะเงินหลวง
หลาย เรื่องหลวงอันนี้ต้องบอก <laughs> เจ้า
45 ล้าน ท่านนายกจุฬาศนีเทศบาลเมืองพะเยา10 ล้านอย่างเงี้ยแล้วก็อบตเทศบาลต่างๆนะครับก็ตลอดถึงโรงสีข้าวบริษัทห้างร้านเอกชน
โดเจ้า ค่ะ เจ้า
สหกรณ์การเกษตรสมาชิก
เจ้า
สมาคมชมนกิจสงเคราะห์ต่างๆชมรมพ่อค้าเชียงคำอย่างเงี้ย
อืม เจ้า
ก็ช่วยกันนะฮะทั้งจังหวัดพะเยา
หนักเลย
ได้เกินคาดได้104 ล้าน
โอ้เจ้า
แล้วเขาก่อนได้11 ล้านเขาได้แล้วประมาณ 125 ล้าน
มาบวกกัน ดอเจ้า
ก็ขณะนี้ทางทสบอกว่าจังหวัดพะเยาเขา
เป็นอันดับที่
ก็เป็นอันดับหนึ่งณวันนี้นะ
อ๋อณวันนี้ที่เขา
ณวันนี้แต่ว่าหลังจากนี้อาจจังหวัดอื่นเพื่อนอาจจะ
<laughs> แซง
พยายามแซงนะฮะอันนี้ก็ขอถือการนี้ขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมสนับสนุนเพื่อให้ได้มีโอกาสนำไปช่วยเหลือชำระหนี้ค้างโดยเฉพาะชาวนาจังหวัดพะเยาเที่ยวนี้คงจะได้เงินเพิ่มขึ้นหน่อยครับ
เจ้า เจ้าต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะเจ้าที่มาบอกเล่าเฮาคนพะเยาได้ฟังกันนะเจ้าวันนี้เวลาของรายการผู้ว่าพบประชาชนหมดลงแล้วนะเจ้าสาวแม่ตำแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านผู้ว่าชูชาติกีฬาแปงจะต้องลาแต่ฟังกันไปก่อนที่หน้าป้ากันไหมเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ